สวัสดี วันหยุดครับวันเสาร์วันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 20 ครับ พฤษภาคม 2564 ครับ ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับจากคอกแดนดอกบัวครับ แสงแรกครับ เป็นสีสวาดนะครับ สีสวาดในชุดของ ไข่มุกจูเนียร์นะครับ แสงแรกครับพามาอาบแดดครับ เด็กๆชุดนี้ได้6 วันนะครับ6 วัน วันจับมั่มทุกตัวครับ ชุดนี้เป็นขน2ชั้นนะครับ ขน2ชั้นทุกตัว นะครับ ขน2ชั้นข้อดีของขน2ชั้นก็คือจะไม่มีปัญหาเรื่องโรคผิวหนังนะครับ เป็นสวาทที่ไม่มีปัญหาเรื่องโรคผิวหนังนะครับ ท่านใดที่ ชอบ ขน2ชั้น นะครับก็ทักทายกันเข้ามานะครับ แต่ตัวเมียน่าจะไม่ว่างนะครับเพราะว่าตัวเมียมีมา2ตัว นะครับ ตัวเมีย มีมาแค่2นะครับน่าจะติดจองหมดแล้วนะครับก็ยังมีตัวผู้นะครับพอให้จับจองบ้าง ชุดนี้ได้มา8นะครับแต่ว่า น้องไม่แข็งแรงตัวหนึ่งนะครับก็ เสียชีวิตไป นะครับ บรรยากาศหลังลอยกระทงครับรู้สึกว่าวันนี้ ไม่เหมือนฤดูหนาวครับเป็นเหมือนฤดูร้อนว่าอย่างนั้น นะครับ เพิ่งได้5 วัน6 วันนะครับท่านที่ สั่งจองไว้ก็ยัง ดูก่อนนะครับ ท่านที่ติดตามนะครับก็ดูก่อนว่า จะมีพัฒนาการไปด้านใดนะครับตอนนี้ก็ ดูไปก่อนนะครับยังต้องดูพัฒนาการด้านต่างๆอีก นะครับ ลูกหมาอายุ5 วัน6 วันโทษทีครับ ตัวโตนะครับ ตัวโตมาก อันนี้นมแม่ล้วนๆนะครับ ก็บำรุงที่แม่อย่างที่ผมเคยพูดไป นะครับ ก็เป็นสวาทแบบมีขนนะครับปัญหาเรื่องโรคผิวหนัง นะครับ จะไม่มีนะครับจะไม่มี ถ้าเป็นขนกำมะหยี่ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ ก็แล้วแต่ความชื่นชอบครับ แล้วแต่ความชื่นชอบท่านที่ชอบขนกำมะหยี่ ก็ต้องมีระบบการบริหารจัดการในเรื่องการดูแลรักษาผิวหนังของเขาด้วยนะครับ แต่ท่านที่ ชื่นชอบ นะครับในเรื่องของขน นะครับแบบ2ชั้นนะครับแบบมีขนเนี่ย ก็ติดตามกันไปยาวๆครับ เดี๋ยวจะ ลงรูป พ่อกับแม่เขาด้วยนะครับในท้ายคลิป ตอนนี้ตัวผู้ตัวเมียดูสิ ตัวโตมากนะครับ5 วันโอ้6 วันนี่ ตัวนี้ตัวผู้นะครับ น่ารักเกินห้ามใจ ตัวนี้ก็ตัวผู้ ดูสิ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ตัวผู้ <laughs> ตัวนี้ตัวเมียครับ ตัวเมีย ตัวนี้ตัวผู้ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเพราะว่าแม่เขาจัดการเองหมดนะครับเก็บขี้เก็บเยี่ยว นะครับดูแลบ้างเล็กน้อยนะครับตัวไหนที่ ไม่ได้กินนม นะครับก็จัดคิวให้ได้กินนมเยอะหน่อย นะครับ เพราะว่า นมแม่มี8 เต้า8 เต้านี้ ถ้าตัวไหนไม่เก่งจะมุดหาเต้าข้างล่างไม่เจอนะครับเพราะว่าเวลาแม่เขานอนเนี่ยมันจะเห็นแค่สีเต้า ก็บำรุงที่แม่ครับ ตามที่พูดไปในคลิปที่ผ่านมาก็คืออาหารนั้นต้องเป็นสูตรโปรตีนสูงๆนะครับก็ บำรุงด้วยไข่ต้ม นะครับเช้าเย็นวันละหนึ่งมื้อละ1 ฟอง น่ารักเกินห้ามใจครับ ก็จะอัปเดตพัฒนาการเรื่อยๆนะครับเป็นระยะระยะให้กับผู้ติดตามได้ ดูพัฒนาการของเด็กๆนะครับ สีสวัสดชุดนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปนะครับ เกี่ยวกับสุนัข ไทยหลังอานนะครับ ต่อไป นะครับ คลิปนี้คง พอแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ